ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นคอกรองเลสนะครับ เป็นคอกรองเลสสำหรับเวสป้านะครับเวสป้า Lx Lx-s นะครับ ตัวเก่านะฮะ ในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยมียางนะครับ คอยางสองอันนะครับ คือประกบหัวกระท้ายอย่างนี้นะครับ เข็มขัดสี่อันนะครับ ในหนึ่งชุดนะครับ จะมีให้ตามนี้นะครับ ด้านละสองชุดนะครับ คอกรองเลสนะครับ รอยเชื่อมสวยงามนะครับ ทุกชิ้นเหมือนอันเหมือนเหมือนเหมือนกันทุกตัวเนาะถ้าลูกค้าสั่งซื้อสิบชิ้นเนี่ย ก็จะได้เหมือนกันอย่างนี้ทุกชิ้นนะครับ โรงงานของเรามาตรฐานนะฮะ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีแตกไม่มี ทะลุนะฮะ งานสวยงามนะครับพรีเมียมเลยนะฮะ พรีเมียมเลย นะครับ สนใจตัวไหน หรือไม่มีสินค้าที่ท่านหาอยู่สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ